หลงรักเธอจนหมด โอเคครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม GOGI TV วันนี้เราอยู่กันในเกม Cyberpunk 2077 เป็น part ที่ 14 แล้วนะครับผม โอเค ต่อจาก part ที่แล้วเลยก็คือ เราเจออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ เราจะไปเก็บกันที่จอห์นนี่มันบอกมาเปิดเลย เพราะตอนนี้วีกำลังจะตายแบบเต็มที่แล้ว เหมือนจะเป็นอะไรวะนะ
These yours?
ของนายเหรอ
They
เคยเป็น
belong to you now.
ตอนนี้เป็นของเธอแล้วกัน
Why are you giving me?
ทำไมถึงเอาให้ฉันล่ะ
Imagine we're deployed together,
ลองคิดดูว่าถ้าเราส่งไป
fighting in a war side by side.
จำนำด้วยกัน ต่อสู้ในสงครามเคียง ข้างกันเธอจะรับกระสุนแทนฉันได้หรือเปล่า
Would you take a bullet for
แน่นอนดิ
I would.
แน่นอนรับอยู่แล้ว
Yeah.
Tags belong to a man who sacrificed his life for mine in Mexico.
ป้ายชื่อพวกนี้เป็น ป้ายชื่อผู้ที่ เสีย สละชีวิตตัวเองเพื่อฉันในเม็กซิโก
Been thinking about our
ฉันคิดถึงสถานการณ์ของพวกเรามาสักพักแล้วล่ะ
predicament. Want to be clear.
แค่อยากให้ บอกให้ชัดเจนอ่ะ
I will do you no wrong.
ฉันจะไม่หักหลัง เธอ
When the time comes, I'll give my life for yours.
เมื่อถึงเวลานั้นเมื่อ ไหร่ฉันจะมอบ ชีวิตให้กับเธอ
I'll agree to get one.
ด้วยใจที่พร้อมจะตายเลย
Tags are proof of my promise.
ล่ะ ป้ายนี้คือป้ายคำสัญญาจากฉัน โอ้โห
I
ฉั
do the same for you.
นก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกัน
Yeah.
เหรอ
Thanks.
ขอบใจอะ
You seriously considering Hanako's offer?
เธอคิดจะ รับข้อเสนอจากฮานาโกะจริงเหรอ มีไอเดียดีกว่านี้ปะล่ะ
Got a better idea.
แล้วมันมีไอเดียที่ดีกว่านี้ ไหม
Not yet, but I got a request.
ไม่มี อะ แต่ฉันอยากที่จะขออะไรอดัมสแมชเชอ
Well? Adam Smasher,
ร์อารยำที่จัดการฉันน่ะ
fucker who got the better of Whatever happens to me, I want him zeroed
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันอยากให้มันตาย ไปซะอยากโยนมันเข้าพายุเหมือนกับเศษหญ้าเลยล่ะ
tossed into the wind as mulch.
Right.
ได้
Understood.
เข้าใจแล้วนะ
And I want Rogue to be there with
ฉันอยากให้โลกอยู่กับเธอด้วย
It's important to me,
เรื่องนี้ สำคัญทั้งสำหรับ
and it's just as important for her.
ฉันและสำหรับโลกด้วย อ๋อเหรอ ไม่คิดว่าโลกจะเป็นพวกอ่อนไหวง่ายเหรอ
Let's get out of here.
เอาไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่คิดว่าโลกจะเป็นพวกอ่อนไหวง่ายนะ
Not sure Rogue's the sentimental
ไม่คิดว่าโลกจะเป็นพวกอ่อนไหวง่ายนะ
Bitter bitch these days, said it yourself.
เดี๋ยวนี้ขมขื่นขึ้นเยอะ เธอก็ บอกอยู่
It has been a while.
แถมผ่านมาสักพักหนึ่ง ละ
So I'll jog her memory myself.
งั้นไปย้ำความทรงจำให้เธอดีกว่าปะ
You'll drop the pills from Misty,
เธอจะต้องทิ้งยาจากมิส
and I'll steer the ship for a bit.
ตี้ไป แล้ว คุมตัวเองอีก
Not at all excited about this plan.
ครั้งฉันไม่ได้ตื่นเต้นกับแผนอะไร นี่เลยรู้ปะ
Realize that, right?
Just gonna have a quick chat with Rogue about Smasher.
ฉัน ขอเจ้าแจ๊กกับโลกนิดนึง เรื่องสแมชเชอร์อะ
Then I'm out, I promise.
แล้วจะเลิกคุมสัญญาเลยล่ะ
Need to know exactly what
ต้องการรู้ว่านายวางแผนอะไรอยู่
I'll tell Rogue the truth,
ฉันจะบอกความจริงกับโลก
see if she's willing to help.
เพื่อเธอเผื่อว่าเธออยากจะช่วย
Busted out of soul prison.
ฉันเพิ่งแหก คุกวิญญาณมา
Check out my
ก้น ใหม่ฉันงามมาก
All I gotta do is mention Smasher,
เลยนะ ทั้งหมดที่ฉัน ต้องทำก็แค่พูดถึงสแมชเชอร์
serve him up on a platter.
ลำพึงลำพันถึงเรื่องเก่าๆ
Muse over the old days. Easy.
ง่ายจะตาย โอเค
Fine.
ก็ได้
I'll do this.
ฉันจะทำเรื่องนี้เพื่อนายเลยล่ะ
Appreciate it, thanks.
ซาบซึ้งจริงๆเลยครับ
Take me to the afterlife.
พาฉันไป Afterlife สัญญาว่าเธอจะไม่เสียใจเลยล่ะ
Promise you won't regret.
Feeling better.
รู้สึกดีขึ้นละ
Should get going.
งั้นก็ไป เลย
Still feel a sharp something near your heart.
ยัง รู้สึก อะไรเจ็บ แป๊บๆใกล้
Doubt that's ever going away.
หัวใจไหม มันคงไม่หายไปหรอก โอเคดีขึ้นแล้วนะเรา
The Hotel Pistis Sophia.
โรงแรมพิสตี้ โซเฟีย
That right?
นั่นใช่ไหม
Mm-hmm.
อือฮึ
Good place to die.
เป็นที่ตายที่ดีเลยล่ะ
Just not today.
ไม่ใช่วันนี้หรอก อู้ถึงองค์ที่3แล้วทุกคนถึง act ที่3ละ ก็ใกล้จะจบเกมแล้วนะครับแล้วปืนนี้มันมาจากไหนเนี่ย โอเค2กิโลงั้นผมขออนุญาตตัดนะครับผม พอมานั่งคิดอีกทีดูเหมือนว่าจอห์นนี่มันจะแค้นอดัมสแมชเชอร์มากๆเลย ซึ่งเป็นความแค้นเดียวกับที่เรามาเล่นเกมนี้นั่นแหละ <laughs> อยากจะติดตั้งอุปกรณ์หน่อย
Chip.
Mm-hmm.
อือฮึแล้วไง ต่อ
And what?
แล้วไงอะไร
You're a Ripper, aren't you?
นายเป็น Ripperdoc ไม่ใช่หรือไง ใช่
Yes, for my people.
สำหรับคน ของฉันอย่างเดียว
I'll make it worth your while.
ฉันจะจ่ายให้งามเลยล่ะ
Is that so?
งั้นเหรอ
Worth it by how much?
จ่ายเท่าไหร่ล่ะ ว้าว ยังไม่รู้ที่การใช้เหมือนกัน เพิ่งมาสังเกตตัวเองหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้นี่ละวาร์ปอะส่วนใหญ่ขับรถไปอย่างเดียวเพราะได้เสพกับภาพสวยๆไง แล้วมันลื่นอะไรวะเนี่ย
V, do you have a moment?
วี ว่างสัก เดี๋ยวไหมอยากคุยหรือไง
Need to talk? I mean a lot of
เรื่องใหญ่เลยละ
Can you come
มาได้แคมป์ได้ปะ
I have a problem.
ฉันมีปัญหา
On my way.
เดี๋ยวไปหานะ
Phew,
เฮ้อ
thanks.
ขอบใจนะ
That's good to hear.
ดีใจมากที่ได้ยินอย่าง
Me a little more intel.
นั้น ฉันขอข้อมูล หน่อยเผื่อมีปัญหาอะไรอะ
What's your brief? It would be better.
น่าจะ ดีถ้า
Let me guess.
ให้เดานะเรื่องซอสใช่ปะ
Saul. You know me well.
เธอนี่รู้ดีจริงๆ
Mm-hmm.
อ่าฮะ
See you soon.
ไว้เจอกัน อันนั้นมัน quest หลักใช่ไหมงั้นผมขอไป หาแพนำก่อนดีกว่า กูเกือบชะตากรรมเดียวกับแม่เดวิดและไอ้เหี้ยที่จู่ๆไปอยู่ตรงกลางที่พวกมันกำลังสู้กันนะ <laughs> โอเคครับทุกคนใกล้จะถึงแล้ว เวียนแล้วไง อะไรวะ ค้นหา ในกอง มันขับด้วยด้วยอ๋อแคมป์แพนำอยู่นี่มาผิดที่ไอเวน โอเคไม่เป็นไรอีกแค่กิโลเมตรเดียว จะเหลืออะไรครับก็ต้องตัดดิครับผมโอเคทุกคนถึงแล้วนะฮะ โหแล้วดูมันจอดให้ ติดต่อแพนำมิสโอเค
No. The rest will stay here in camp.
V, you're here.
วีมาได้สักทีนะ
What is she doing here?
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
I forbade you from even breathing on that Militech convoy, so you call in your friend?
ฉันห้ามให้เธอทำ อะไรนอก ตอนภารกิจปล้นนะเว้ย
To do it all behind my back? Is that it?
เธอทำลับหลังฉันแบบนี้เนี่ยนะ
That's exactly why I had V come and stand right in front of
You really think you can forbid Panam from doing anything?
นายคิดว่าจะห้ามแพนำได้หรือไง
Trust me, no point.
เชื่อเถอะ ไม่มีประโยชน์ หรอก
She'll do whatever she wants.
เธอจะทำทุกอย่างที่อยากทำ
Won't. Not if she plans to stay in this family.
หล่อนไม่ทำหรอก ไม่ทำถ้ายังไม่
Damn it to hell, Saul.
ให้ตายดิว่าซอ ส
Are you seriously considering letting that basilisk slip through our fingers?
แน่ใจหรือไงว่าจะปล่อยบิสลิสหลุดมือไปง่ายๆอ่ะ บาซิลิส
I am.
But a chance like this.
บาซิลิสบิสลิสที่อะไร
A chance at what? Rotting up the...
Oh, it seems a lot changed while away.
ว้าวดู เหมือนหลายอย่างเปลี่ยนไปเยอะเลยนะตอนฉันไม่อยู่เนี่ย
No.
ไม่
Nothing has changed at all.
มีอะไรเปลี่ยนเลย
The Biotechnica people will be here in an hour.
พวกไบโอเทคนิก้า จะเข้าไปในหนึ่ง
Try not to cock anything else up before then.
ชั่วโมงเนี่ยอย่าก่อเรื่องแล้วกัน
I can't believe it.
ไม่อยากจะเชื่อเลยเขาปล่อย
There he goes, off to paint the grass green.
ให้มันจบไปง่ายๆอย่าง นี้เนี่ยนะ
What's this basilisk nonsense?
พวกบาซิลิสนี่ล่ะ
It's an armored Militech cargo panzer.
มัน เป็นรถ ขน
Junk from back in 2060 or so.
รถหุ้มเกราะของมิลิเทคอะ
They want to peddle it off to a backwards country, somewhere it can still pass as technological weapon.
ตั้งแต่ 2006 แล้ว พวกนั้นอยากจะขายให้พวกอนุรักษ์นิยมที่รถ
Militech convoy will take the 101 right past us.
ขบวนของมิลิเทคจะขับ ผ่านหน้าบ้านเป็นชิวๆเลยล่ะ
Shame not to say hello.
ถ้าไม่
This basilisk worth another fight with Saul.
บา ซิลิส นี่คุ้มค่าพอที่จะทะเลาะ กับซอสไหมเนี่ยคุ้มสิ
Yes, a craft like that would finally put us back on the right path.
รถคันนั้นจะช่วยเราได้เยอะเลยล่ะ
The family is falling apart.
ครอบครัวเรากำลังจะ แตกเป็นเสี่ยงๆถ้าปล่อยให้เรื่องไบโอเทคนิ
Fall into this biotechnica no one will ever take us seriously again.
ก้า ผ่านไปแบบไม่มีใครเห็นก็ด่าเรา อีกโอเคแปลว่า
You want to go behind Saul's back. Drag me here specifically for that.
ทำลับหลังซอส แล้วก็ลากฉันมาเพื่อเรื่องนี้ใช่ ไหม
Cassidy, Ted, Carol, and Bob
แคสซิ ลิส
also on board.
แททแครอทแครอท และบ๊อบก็เอาด้วยโอเค
And you plan to grab the basilisk?
แล้วเธอวางแผนที่จะขโมยบาซิลิสยังไง
Thanks, V.
ขอบใจนะวี
I haven't said I'd help just yet.
ฉันไม่ ได้
Okay, let's go talk to the rest.
<laughs> โอเคงั้นเราไปคุยกับคนอื่นดีกว่า อ่าฮะ ต่อสู้3 ดาวเองเหรอ
So just the four vets on board the plane.
สรุปคือ มีทหารแค่ 4 คนที่เอาด้วย
Nobody else.
แล้วก็ไม่มีคนอื่นละ
We didn't bother asking the others.
ยังไม่ได้ถามคนอื่นเลย
There was too great a risk someone complaining to Saul.
มันเสี่ยงเกิน ไปที่อาจจะมีคนไปบอกซอสก็ได้นะ
Besides, only the vets understand what we have to gain by having a basilisk.
ที่จริง คือ มีแต่พวกทหารเท่านั้นแหละที่เข้าใจว่าเราได้เปรียบ
Sounds pretty risky to me.
ฟังดูเสี่ยงจังเลย
On the contrary,
มีแต่ทางตรงข้ามมันง่าย
easy as pie.
เหมือนปอกกล้วยเลยล่ะ
They won't even do much security on the convoy.
ขบวนคงรักษาความปลอดภัยไม่แน่นหนามากหรอก
Plus,
อีกอย่าง
we'll be doing our part towards furthering the cause of world peace.
สิ่งที่เราทำก็เพื่อความ สงบสุขของโลกนะเฟ้ย
Why should this beast wind up being used in some little third world
ทำไมต้องปล่อย ให้มันเอาไป ใช้ในพื้นที่กันดารด้วยล่ะ ปล่อยให้มันถูก เอาไปใช้ในที่
We'll make better use of it right here in America.
กันดาร เราใช้ในอเมริกาดีกว่าเนอะ
Did you try to get Saul on board again?
เคยลองชวนซอสเข้าร่วมแล้วนี่
No luck, huh?
ดวงไม่ดีเลยว่าไหมไม่
No. Okay,
โอเคทุกคนฟังนะ
everyone listen. Militech will transport the Basilisk in parts distributed across two trucks.
พวกมิลิเทคจะขน บิซิสโดย แยกส่วนประกอบไว้ที่รถบรรทุก 2คัน
Do I sense a quiver in your voice?
เดี๋ยวนะเหมือนเสียงเธอสั่นๆหรือเปล่า
You.
Fuck you
Convoy will halt at the railroad crossing on
<laughs> ขบวนเป้าหมายผ่านที่ตัดรถไฟ ทางรถไฟ
From behind, get the hell out and away.
จะจู่โจมด้านหลัง
Questions? Comments?
มีใครมีคำถามอะไรไหม
Motions?
Nice job, Sunshine.
Okay, I'm in.
โอเค ฉันเอาด้วย
Okay.
โอเค
Thanks.
ขอบใจนะ
First, we'll ride to the station.
ก่อนอื่นเราต้องขับไปที่สถานีนะก่อน
The train engine we need to block the convoy's way is there.
หัวรถ จักรที่เราใช้ขวาง ขบวนอะ
Are you riding with us, or will we
มีใครจะไปกับเราไหม หรือจะไปกันแค่นี้
Riding with you.
ฉันไปด้วย
Excellent. Let's get going.
เยี่ยม งั้นขึ้นไปเลย โอเค ขึ้นไปเลยนี่คือขึ้นคันไหน คันนี้เหรอ
I heard a little shake in that voice.
โอเค
You did not.
Ah, come on.
เปลี่ยนเพลงไม่ได้วะไม่ชอบเพลงนี้เลย นี่มันคือเลขอะไรทำไมมันค้างงั้นนะ เรากำลังจะไปไหนกัน ตามที่เข้าใจน่าจะไปที่สถานีรถไฟเหรอ ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ รออีกสักพักก็ได้ เดี๋ยวจะเอาให้เพลงจบเลยหรือยังไงเนี่ยไปละไปละ มึงก็ไม่เอาโอเคโอ้เฮียจู่ๆก็วาร์ปแล้วแคมป์จะไม่มีใครสังเกตเลยเหรอว่าเธอหายไปอ่ะ
What is
Saul has no wish to see me here anyway.
ยังไงซอสก็ไม่อยากเห็นเราอยู่ในนี้อยู่แล้วนี่
Better to make a good second impression on the Biotechnica suits.
เขาอยาก จะสร้างความประทับใจให้พวกไบโอ เทคนิก้านั่นน่ะ
Your sour faces wouldn't help much.
หน้ามุยๆของเธอไม่น่าจะช่วยอะไรได้หรอก
Indeed, they would not.
ไม่ช่วยเลยต่างหาก รถวาร์ปไอ้เหี้ย
And the Raffens, what about them?
แล้วพวกเลเฟนจะว่ายัง ไง
Find any trouble?
ได้คิดเรื่องนี้ไว้ ไหม
Saul is. He posted sentries all around
ซอสคิด เขาสั่งให้เราตั้งแนวป้องกันทั่ว แคมป์เลย ล่ะ
How is that not right?
มัน ไม่ดีตรงไหนเขากำลังจะแก้ปัญหา
He's wrong in continuing to fight the symptoms rather than the disease.
ที่ปลายเหตุไงไม่ใช่ต้นเหตุ
Don't miss life in Night City?
ไม่คิดถึงไนท์ซิตี้บ้างเหรอ
At times, perhaps.
ก็บางครั้งแหละ
I miss the feeling of having a new beginning,
ฉันคิดถึงความรู้สึกที่ได้เริ่มต้นอะไร ใหม่ๆคิดถึงอิสระภาพ
of freedom.
อะ
But I also haven't forgotten the emptiness.
แต่ฉันยังไม่ลืมไอ้ความรู้สึก ว่างเปล่านั่นนะ
The feeling of realizing you nothing if you're alone.
ความรู้สึกที่ฉันอยู่คนเดียว
Yeah,
ใช่
took adjustment on my part too.
ก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนั่นแหละ
Though,
แต่ยังไง เราไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆหรอก
never was completely alone.
You had someone?
เธอคิดถึงใครปะล่ะ
A true friend.
เพื่อนแท้คนหนึ่งอะ
Jackie by name.
ชื่อแจ็คกี้
You would have liked him, actually.
ที่จริงน่าจะเธอก็น่าจะชอบเขานะ
Yeah.
แจ็คกี้
Remember that.
เหมือนฉันจะรู้จักนะ รู้จักเหรอ โอเค ใกล้จะถึงละ เราถึงแล้วล่ะ เอาไม่ใช่สถานีรถไฟหรอกเหรออ๋อสถานีรถไฟนี่
It's so much, maybe we should just hijack the
รอ พวกโนแมนสถานีรถไฟยุค อนาคตเหรอเนี่ย
along the way. Are we ready?
พร้อมกันหรือยัง ถามใครถ้าถามกูก็ให้กูตอบดิ โอ เค
The Militech convoy will be traveling from Night City to the base rendezvous with the buyer.
ขบวน รถมิลิเทคจะออกจากไนท์ ซิตี้ไปยังฐาน ที่มันนัดกันไว้ อะ
We will stop it at the railroad crossing.
เราจะจอดหัวรถไว้ตรง ข้ามกับรถไฟ
All we have to do is shove this beauty in its way.
V, any questions?
เว้ย มีคำถามอะไรไหม
Plan to move this thing how exactly?
แล้วเธอจะขยับหัวจักรรถยังไง
It's old tech.
มันเป็นเทคโนโลยีเก่า
Carol will have to hack it. Then I'll somehow have to finagle authorization from the control tower.
เราควบคุม หอคอยเพื่อขยับมัน
Tower looks inactive to me, too.
หอคอยนั่นไม่น่าจะใช้งาน ได้นะ
We'll see to that.
เดี๋ยวก็ได้ รู้
You and Panam just get the authorization.
เธอกับแพรนำแค่เตรียมรหัสยืนยันเข้าไว้
Okay,
ที่ควบคุมเข้าไว้ก็พอ
let's get to work.
โอเค งั้นไปลุยกันเลย อ้าวไอ้เชี่ยต้องใช้7กูมีแค่6แต่ไม่เป็นไรแพนำน่าจะเปิดได้ ผมมีแค่6อะพี่
Need a hand?
ให้ช่วยไหม
Of course.
แน่นอ น
In your shoes, I would look for another way in first.
ถ้าเป็นฉันฉันหาทางเข้าอื่นโอเคประตูเข้าไม่ได้อะเรามีไม่พอ อันนี้ใช้แรง10แล้วเราเข้ามาทำไมวะเนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่เราต้องเข้าเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อนี่ทางนี้ฉันเปิดประตูบานนี้ได้
Be right there.
ถือว่าเราหายกันนะฉันกำลังไปอ๋อเรากำลังขึ้นหอคอยเนาะมีใครต้องการไฟไหมดีมากขอบใจพวกมันน่าจะบั๊กอะไอ้เหี้ยเกมนี้บั๊กมันเยอะอยู่แล้วฉันชอบรถไฟ
Even if we put
ตลอดเลย เนี่ย
So many tracks converge.
ชอบสถานีรถไฟที่มีรางเยอะๆทางแยกอะนะใช่ตรงนั้นแหละ
Junctions.
เวลาที่ฉันเห็นเป็นอิสระดี เหมือนสามารถเดินไปเป็น
Set off on 1,000 journeys all at once.
พันๆได้
Perhaps more simply.
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นี่กูเดินวนหรือไงวะเนี่ย
Okay, here we are.
โอเค นี่ไง
Carol!
แค่เรา
What are we looking for?
กำลังรออยู่นะ
Punch cards!
เจาะรูเหรอ บัตรอะไร บัตรสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน อะไรของมันวะ
Would you help me look?
ช่วยหาได้ไหมเนี่ย
Sure thing.
ได้ดิ ไม่เจออะไรเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาเดี๋ยว
Hey, look thoroughly.
วี
Well, well, well.
<laughs>
Got something.
ฉันเจอละ
Good job.
ดีเลย
Carol!
แค่ เร็ว
We have a card!
เราได้การ์ดมาแล้ว
What now?
แล้วจะทำไงต่อ
You have to put it in
ต้องใส่มันเข้าไปในเครื่องอ่าน
Here goes nothing.
คงไม่มีอะไรละมั้ง ปึ๊บ โอเค
It worked!
ได้ work
Come look!
ได้ work เครียดและได้ผล
Little engine that could.
เจ้าเครื่องนั้นใช้ได้จริงด้วย
V,
วี
I wanted to speak with you.
ฉันอยากจะลองคุยกับเธอหน่อยอะ อยากคุย เรื่องอะไร
What do you want to talk about?
เรื่องอะไรล่ะ
I know this may sound foolish,
มันอาจจะฟังดู โง่นะเพราะฉันขอให้เธอมาช่วยเนี่ย
because I asked you to help.
แต่
Why are you doing this?
ทำไมถึงยอมร่วมงานกับฉันล่ะเนี่ย ฉันไม่ทำให้ฟรีๆหรอกนะ อะไรกัน ไม่ไว้ใจกันอีกแล้วเหรอ เพราะเธอสำคัญดี วะ
Because it's important to you.
เพราะมันสำคัญกับเธอไงล่ะแต่แค่นี้เหรอ
But is that all? Sorry,
ฉัน ขอโทษนะมันฟังดูแย่
that sounded worse than I intended.
Any more questions?
มีคำถามอะไรไหมอะ
No, <laughs> I know everything I need to,
ไม่ ฉันรู้ใน สิ่งที่ฉันอยากจะรู้ละ
I believe. Perhaps I should send Rogue flowers.
บางทีฉันอาจจะส่งดอกไม้ ให้ลูกเพื่อขอบคุณที่เราได้เจอกันนะ
Thank her for introducing us.
Not really your style, don't think.
แบบนี้ไม่ใช่แนวเธอดิ ฉันจะเขียนการ์ดไป
Thank you for giving me a true friend you never knew before.
ว่าขอบคุณ ที่แนะนำเพื่อนแท้ให้ฉันนะ นางอำนาจเด้นี่สิแพรนำ
That's my girl.
All right,
<laughs> เอาละ
let's rejoin the others.
ไปร่วมงานกับคนอื่นกันเถอะ ไป พบกับเพื่อนๆของฉัน
Convoy. Got eyes on zone?
ได้ข่าวมาว่า
Yes, Carol checks their communication channels from time to time.
ได้แค่เลยจะเช็ค ระบบสื่อสารพวกนั้นตลอดอะ
Everything is proceeding as planned.
ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
For now.
ก็แค่ตอนนี้แหละ เอ้ยเคลียร์ไม่ถึงเอาเดี๋ยวมันโดดถึงไม่ใช่วะเอาเฮ้ยเดี๋ยวละครกูเป็นอะไรปีนไม่ได้วีรู้ไหมว่าแพนำอยู่ไหนเฮ้ยเฮียอะไรของมึงเนี่ยไม่ว่าแพนำอยู่ไหนรู้ไหมว่าแพนำอยู่ไหนไม่รู้สิฉันไม่ใช่พี่เลี้ยงเธอนะฉันไม่ใช่พี่เลี้ยงเขานะฮ่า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 ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันไม่สนหรอกว่าเธอทั้งสองฉันทนไม่ไหวแล้วฉันไม่สนหรอกนะว่าเธอทั้งสองคนจะมีปัญหาอะไรกันฉันแค่ถามเฉยๆช่วยตอบฉันไม่ได้หรือไงถ้าเจอยายนั่นก็ฝากบอกด้วยว่าฉันกำลังหาตัวเขาอยู่กูต้องนั่งไหนนะเดี๋ยวอ๋อแพนำยังเดินมาไม่ถึง
Sit your ass down a minute, honey.
นั่งพักมั่งสิหายใจ
Breathe.
หน่อยทุกอย่างควบคุมได้
Everything's under control. The convoy is already heading on.
ขบวนขนไว้กำลังมาทางเราขนวอยขนไว้อะไรของมันวะกูอยากจะอ๋อกูโดนไฟคอกเลยเฮียรีบๆไม่รอเลย
You worried about Saul?
กังวลเรื่องซอสหรือไง กังวลเรื่องซอสหรือไง
You're acting spooked.
เธอทำตัวแปลก นะ
As if you're the first person ever to stand up to Saul.
เหมือนว่าเธอเป็นคนแรกที่ ต่อต้านซอสเลยอะ
Oh, save your breath.
ไม่เอานะเงียบปากไปเลยฉันไม่ใช่คนที่ต้องการคำปลอบนะเฟ้ย
I don't need to be consoled. Ugh, was it someone I know?
ก็
New.
รู้สิสกอร์เปียนไง
You came home from the war,
เขากลับมาจากการรถ
head full of new ideas
หัวเต็มไปด้วยไอเดีย
and approach for a new contact.
แล้วก็กำลังจะหางานใหม่
He tried to get Saul to lead us in joining Snake Nation.
เขาพยายาม พูดให้ซอสพา เรามาร่วมกลุ่มกับ Snake Nation
It would make us stronger, he said.
เขาบอกว่าพวกเราแข็งแกร่งแต่เขาไม่ได้
I don't think he put a word of it to me.
พูดอย่างนั้นกับฉันเลย
What did Saul do?
แล้วซอสจะทำไง
Saul dressed the guy up head to toe for messing with the family.
ด่า เละไม่มีชิ้นดีที่ทำให้ครอบครัววุ่นวาย แถมไม่ส่ง
Hell, he didn't send him on any jobs for a year.
ไปทำงานอีกเป็นปีเลยล่ะ
Gee,
โอ้เป็นคำปล
really consoling. Thanks.
อบที่แจ๋วมาก
You said yourself you didn't need any.
ไหนว่าไม่ต้องการไง ฉันว่าจะพักสายตาหน่อย ดื่มอย่าคุยเรื่องสงครามนักเลย
Don't talk about the war, Mies.
อย่าคุยเรื่องสงครามนักเลย
What's there to say?
มีเรื่องอื่นให้ พูดปะล่ะ
They just packed you into a panzer down in Mexico and said full speed ahead, soldier.
พวกนั้นจับตัวนายยัดใส่รถถังเม็กซิโกแล้วก็สั่งให้เรา
Then it was
เผชิญหน้า
you talking either to yourself or the onboard AI,
แล้วเราจะนั่งเง่าเป็น อาทิตย์เพื่อคุยกับตัวเอง
drinking iodine
ไม่ก็ AI บนรถ
water because your Geiger wouldn't shut up.
กินน้ำ เครื่องวัดรังสีด้วย
Sprouting a rash on my ass just thinking about seeing that boiling hot coffee.
แค่นั่งอยู่บนเตา เผาแค่นี้ก็หงุดหงิดแล้วเว้ย เตาอบเตาอบ
Uh-huh. But you all can't wait to pack your asses into the Basilisk,
อ่ะฮะ แต่พวก นายเข้าไปในบาซิลิสแล้วใช่ไหม
That's different.
มันไม่เหมือนกัน
Completely different.
ไม่เหมือนกันเลย ล่ะ
You'll see once you're on board.
ไว้เห็นแล้วก็จะรู้เอง
Gonna try and get some sleep.
งั้น ขอรับหลับหน่อยนะ
Okay,
โอ เค
it'll be quite some time before the convoy comes through.
น่าอีกสักพักกว่าขบวนขนวอยจะมา ขนวอย ถ้ามีอะไรก็ปลุกฉันแล้วกัน
Anything happens, wake me up.
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นก็ปลุกฉัน ด้วย
Unless you and I nap
ฉันจะหลับก่อน
I'll just lie here a while. By your side.
หวังว่าจะได้เอนหลังนอนข้างๆเธอแล้วมองดูดาว
Stars.
That another area of your expertise?
นี่เธอทำอะไรแบบนี้เก่งด้วยเหรอ
Got maps of the heavens in your library, too?
มีแผน มองดวงดาวด้วยเหรอเนี่ ย มีแผนที่ดวงดาวด้วยเหรอเนี่ย
Of course.
แน่นอน
That's the Big Dipper.
นั่นน่ะดาว จระเข้
You see the small flickering star on the right?
เราเห็นดาวที่กระพริบกระพริบทางขวานั่นไหม
Yeah.
ไหนวะ
You do?
เห็นไหม
Oh dear.
นั่นแหละคือดาวหมีใหญ่
That means there's some room for leak.
หมีใหญ่ให้ดาวเหี้ยอะไรชื่อดาวมึง
Good night, V.
ราตรีสวัสดิ์วี Good night ครับ รู้สึกช่วงนี้เขาจะเน้นแพรนำนะวีเอ้จูดี้เราไปไหนเนี่ ย
Is everyone ready?
ทุกคนพร้อมนะ เดี๋ยวแม่งปลุกละ
Let's ride, V.
เอาเลยวี โอเคเดี๋ยวกูเพิ่งตื่นนอนเอาเลย <laughs> เนี่ยไปทุกคนขึ้นรถมึงบักทำไมมึงก็ขึ้นรถไปดิอ๋อยืนเนี่ยโอ้ยดูบักโอ้ยเกม <laughs> ขึ้นรถไปมึงจะยืนอะไรตรงนั้น โอ้โหไปเราก็จะขับตามใช่ไหม โอเค <laughs> บั๊กเกมเริ่มระบาดแล้วช่วงนี้ มันคือเกม cyberpunk จริงๆด้วยนี่ขนาด patch 1.6 นะเนี่ย
All right. She's moving. Get up this
รถไฟเริ่มแล่นแล้วเร่งความเร็วเลย ตามรถไฟเนาะ อันมันชื่ออะไรนะชื่อรถไฟอะ อัลลาว คัมบินัสเหรอ อัลลาวคัมบินัส
They're going faster than we thought.
พวกมัน เร็วกว่าที่คิดแฮะ
I don't know if we can catch them. Uncouple one of the cars. It'll speed you up.
ลองแยกรถไฟไปอีกคันหนึ่ง
V, no hemming and hawing.
วีเลิกพูดได้แล้วช่วยหน่อยดิกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
Take out the coupler.
ยิงใครให้กูยิงอะไร อ๋อยิงนี่
Put out the damn...
ฉันเห็น แล้ว
Them as soon as they're cut off.
ทันทีที่รถหลุด อ่านไม่ทันเดี๋ยว มันยิงไม่ได้ ยิงไอ้พวกนี้แล้วกันเกะกะ โอ้ชิต
Okay.
โอเค
Trucks are all yours, boy.
ขบวนไว้นั่นมาถึงพวกนายละ ไปได้แล้วเท็ดดี้
B.
เอ้า บันไลและปืนขัดข้อง Hurry up เฮ้ยกูนี่ถอยมาตั้งรับถอยมาตั้งรับ10 นัดเองว่ากระสุนเฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยทำไมมึงอยู่ในรถวะ โว้วดีครับวัยรุ่นมิสบ๊อบไปตามของก่อนได้ไหมเล่ามา โอเคไปกันพร้อมออกลุยแล้ว คุ้มกันเหรอ กด F ข้ามเลยแล้วกัน ถึงละ โอเค ให้ฉันช่วยคุยกับเขาก็ได้นะ
I'll take care of this.
ไม่เป็นไรละขอบใจเดี๋ยวฉันจัดการเองแล้วกัน เดี๋ยวกูคุยให้อ่ะเฮียมันเดินไปหาเหรอเวนเอ้ยแพ้น้ำ
So it begins.
มันเริ่มแล้วไง เราไปเอาอะไรมา วะ
The meaning of this?
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
Exactly what you said.
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
The basilisk.
บาซิลิส ไง
All I see is two trucks with giant Militech logos on them.
อ๋อ เห็นรถ บรรทุก2 คัน
Fuck, Panam, you can see them from miles away.
เวนเอ้ยแพ้น้ำ
You think we don't have problems enough on our hands?
มึงทำงี้ได้ไงเนี่ ย แค่นี้ก็เป็นปัญหาไม่พอเห รอ
Could rear their heads at any moment.
พวกเลเฟน โผล่มาได้ทุกเมื่อเลยนะ เฟ้ย
And now we have Militech to worry about too.
แถม ตอนนี้จะเปิดศึกกับมิลิเทค อีกเงียบปากเถอะ
Stop it! Talk!
หุบ
Just shut up already!
ปาก
Do you want to serve corporations forever?
นายอยากจะเป็นขี้ข้าพวกบริษัทได้ไปตลอดเลยหรือไงวะ งั้นก็ตามสบายเลย
Go right ahead. In that case, we'll leave the basilisk as a souvenir of what this family used to be.
ถ้าอย่างนั้นเราจะทิ้งบาซิลิส ไว้ที่นี่ เอาไว้เป็นอนุสาวรีย์แห่งครอบครัวเรา แล้วรู้อะไร ไหม
Maybe next time we're attacked, we'll be able to fight back!
บางทีเรา อาจจะโดนโจมตี ครั้งหน้าก็ได้
As soon as I'm done with
เมื่อไหร่ที่ไบ โอนิก้าจบ
we call a family meeting to discuss this.
เราจะนัด ประชุมครอบครัว
Discuss you.
เพื่อคุยเรื่องเธอ
Till that time,
ให้ดีแต่
I want these trucks out of my sight.
ก่อนอื่นเอารถบ้านนี่ไปให้พ้นหน้าฉัน
And the basilisk? Can we put it together?
แล้วบาซิลิสอ่ะเอาไว้ประกอบไง อย่าทำอะไรก็ทำไปเลย แล้วก็ไปให้พ้นหน้าด้วย
Bob, Mitch, you two take the trucks around back.
บ๊อบ มิด นายต่อคนจัดการรถบรรทุกด้าน หลัง
I need to unload.
เราจะทิ้งสัมภาระไว้ก่อน
Sure, but
ได้สิแต่จะทำยังไงกับมันอ่ะ
what do we do with it? Oh, got an idea.
เหมือนฉันจะคิดออกแล้ว
Got quite a pair of lungs there.
เธอเสียงดังเป็นบ้าเลยนะตอนนั้นอ่ะขอบใจ
Thanks. The last time I pulled something like that, I was
เสียง สุดท้ายที่ฉันแหกปากก็จะอย่างนั้นแหละ
Seems still be in fine working order.
ฟังดูเรียบร้อยดีแฮะ
You need me again.
ถ้าต้องการให้ ช่วย
All you gotta do is call.
ก็โทรมาแล้วกัน
V.
เว
I'm sure I will.
ฉันโทรแน่
You better expect that call.
รอรับสายได้เลยล่ะ
Be waiting.
รอดู
Take care.
ดูแลตัวเองด้วย โอเค เอาไว้ไปปิด part ในเมืองเหมือนกัน โอ้5 กิโลกู <laughs> เรียกรถไม่ได้ด้วย <laughs> ขอยืมรถหน่อยได้ไหมพี่ ชิบหายแล้วแล้วกูจะเข้าไปปิดในเมืองยังไงวะ อ๋อมีจุด warp ตรงนี้ โอเค โอเคครับทุกคนสำหรับ Cyberpunk 2077 ใน part ที่ 14 ขอจบไว้แค่นี้ละกัน เอาไว้ไปเจอกันใน part ที่ 15 นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าตอนไหนจะจบเพราะก็น่าจะใกล้จบแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับ ไว้ไปเจอกันใน part ที่ 15 ครับ